สำหรับคนที่จะเข้าตัวเมืองขอนแก่น แนะนำให้ขึ้นสะพานยกระดับนะครับ เราจะเห็นคำว่าถนนกลางเมืองให้ชิดซ้ายเห็นไหมครับป้ายนี้เลย จากโคราชผ่านอำเภอพล ก่อนที่จะเข้าตัวเมืองขอนแก่นจะเจอถนนเส้นนี้แน่นอนครับ จะมีสะพานยกระดับเพื่อข้ามไปยังใจกลางเมืองขอนแก่นเลยนะครับ ถ้าเราเจอป้ายถนนกลางเมืองให้เราเบี่ยงซ้าย แล้วเราจะเจอทางยกระดับแบบนี้เลยครับ เพื่อแนะนำเส้นทางให้คนที่จะเข้าตัวเมืองขอนแก่น รู้จักเส้นทางนี้ วันนี้แอดมินก็ได้มีโอกาสเอาโดรนขึ้นบินนะครับ เพื่อให้เห็นเส้นทางชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ชาวขอนแก่นที่อยู่ในตัวเมืองต้องการจะเดินทางไปโคราช หรือเดินทางไปกรุงเทพมหานคร ก็ใช้เส้นทางนี้ ในคลิปนี้เราจะเห็นสะพานยกระดับข้ามทางรถไฟ และเห็นอุโมงค์ลอดทางรถไฟเพื่อเข้าตัวเมืองด้วยนะครับ การคมนาคมในจังหวัดขอนแก่น ถือว่าพัฒนาและเติบโตอย่างรวดเร็ว ตามการเติบโตในจังหวัดขอนแก่นที่เติบโตแบบก้าวกระโดด ผมจะถ่ายคลิปในรถยนต์ เพื่อให้เห็นการเดินทางชัดๆ อีกครั้งนะครับ หลังจากที่เจอป้ายนะครับ อีก หนึ่งกิโลเมตร ให้เราเบี่ยงซ้าย เพื่อเข้าสู่ทางยกระดับ ก่อนถึงทางยกระดับจะมีลูกศรบอกให้เราเลี้ยวซ้าย เพื่อเข้าถนนกลางเมือง สะพานยกระดับจะข้ามถนนเส้นหลักและข้ามทางรถไฟ เพื่อนำเราไปสู่ใจกลางเมืองขอนแก่น
ตรงนี้เรียกว่าสี่แยกโนนตุ่นนะคะ
หลังจากข้ามแยกโนนตุนเราก็จะเข้าสู่ถนนเมืองเก่า ผ่านถนนเมืองเก่าก็จะเข้าสู่ใจกลางตัวเมืองขอนแก่น ช่องขอนแก่นจัดเต็ม และเราชาวขอนแก่นยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ